วัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาถ่ายทอดวิชาให้กับน้องเขานะครับ น้องเขาเนี่ยกำลังจะผันตัวมาทำการเกษตรนะครับผม นั่นไม่ใช่นะ น้องไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะ เอาละ เรามาดูต้นมะละกอต้นนี้นะครับน้องนั่งลงไปเลยจ้ะนั่งตรงนั้นแหละนั่งตรงนี้นะตอนนี้จะสอนนะครับ มีการถ่ายทอดวิชานะครับ ให้กับคนที่ต้องการที่จะมาเรียนรู้นะครับเพื่อนๆครับมะละกอต้นนี้นะครับ เราตัดเขาแล้วเห็นไหมครับ เราตัดกิ่งเขาแตกออกมาเต็มเลยเห็นไหมครับ เราตัดกิ่งเนี่ยแตกออกมาเต็มเลยนะฮะความจริงแล้วเนี่ยเราจะไม่ตัดอีกก็ได้นะ เราจะปล่อยมันอย่างนี้เลยเขาก็จะแตกกิ่งออกมาเยอะมากเลยนะเพื่อนแต่ตอนเนี้ยผลเสียก็คือว่าน้องฟังนะ ตั้งใจฟังนะหนูนะอันนี้เป็นวิชาที่ถ่ายทอดให้นะครับ ความจริงเนี่ยนะครับ เราจะไม่ตัดก็ได้นะครับ แต่ตอนเนี้ยผลมันออกมาจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเขาแตกกิ่งออกมาเนี่ยกิ่งของเขาจะเล็ก เพราะว่ายอดของเขาจะเล็ก แต่ตอนเนี้ยต้นของเขาตรงเนี้ยนะครับ เราจะตัดออกเพื่อให้ได้ต้นที่เตี้ยลง และเราจะได้กิ่งได้ยอดได้แตกออกมาใหม่นะครับ ผม ตรงเนี้ยเราจะตัดทิ้งไปเลยนะครับ ตัดตรงนี้นะครับ ผมเอาละอันนี้ก็เป็นความรู้ในเชิงเกษตรนะครับอ่ะตัดเลยนะครับ ผมเลื่อยเลยนะอ่ะขยับมาเดี๋ยวมาตรงนี้ เดี๋ยวนะตำแหน่งทางนี้ ตัดตรงนี้นะครับลองทำดูนะครับ <laughs> เอาละครับเนี่ยครับนี่คืองานเกษตรค่อยๆเลื่อยนะครับจับด้ำลงไปแต่ถ้าเราทำได้ก็จะสนุกนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับอ้าวโอ้โหนี่ครับ เสียดายไหมครับไหนลองยกขึ้นสูงยกขึ้นตรงๆดิเนี่ยเสียดายนะ ความจริงเนี่ยอีกไม่นานเขาก็จะแตกกิ่งแตกก้านออกมาใหญ่มากเลยนะครับ แต่ไม่ต้องเสียดายนะครับ เนี่ยเอาถุงครอบไปเลยครับ เอาถุงพลาสติกครอบไว้
ครอบแบบไม่ให้มันโดนน้ำ
ไม่ให้โดนน้ำครับ เนี่ยเราจะครอบถุงพลาสติกไว้แบบนี้นะครับ แล้วอีกไม่นานเขาก็จะแตกกิ่งแตกก้านออกมาเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ